มันบ่หุ่ง เอ้อ แล้วก็บ่ค่อยเหลียวเห็นกัน แล้วก็ผู้ข้ามถนนหนทางก็ระวังดีดีค่ะ เสื้อดำอย่าใส่ เพราะ
แล้ว สิไปเองแบบธรรมชาติ ตัด ไอ้ เรา อั่นไลฟ์สด ทำคลิปเรีลคือกันค่ะ บางมื้อสมองปลอดโปร่ง เรียนน่ะอยู่ ป. หนึ่ง จักยามใดสิผ่าน ก็ได้ครึ่งหมื่น กำลังได้ครึ่ง ไปเปิดข่าวได้ลูก บ้านใดบุนี่ คุณบุญกอง โอ้ อยู่บ้านใดข้อยเคยไปเด้อยโส
เฮืองนี่ หรือว่าพี่น้องสิมาทางปากแซงเด้อ พี่น้องทาง สปป.ลาวสิมาปากแซงนัดกันได้ที่ปากแซงเด้อพี่น้องเด้อ ไปนำเนาะ สิเว้าทางบ้าน สิเว้ามาขายสิ่งขายของก็บ่ได้อีก ย้านผิดเพิ่น <laughs> แล้วสิผิดอยู่บ่ฮึ ก็บ่ผิดดอกเนาะ เอาขอบคุณสปอนเซอร์เด้อ ใส่ละ เดี๋ยวก่อนค่อยเบิ่งก่อน บ่ค่อยได้เข้ารายการ เฉพาะเพิ่นว่าสิบผู้รู้บ่เท่าผู้เคย สิบลูกเขยบ่เท่าผู้เฒ่า
ดีใจด้วยนะคะ
แซ่บก็แบ่งปันกินเอิ้นกันกินก็อิ่มมีแรงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แล้วก็พี่น้องทางบ้านค่ะ ได้หยังกินกับข้าวแลง เออ ก็สิผิดก็ผิดตรงเพิ่นเอามาให้นั่นล่ะ ก็เลยผิดซ้ำ <laughs> ให้มันคักล่ะ
ทางฝั่งลาว
เรามันเป็นช้อน มันเป็นช้อนแนวใด ช้อนเสียงบ่ ช้อนเสียงบ่ หลังจากเราลงไปแล้วจั่งซี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ในช่วงนี้จะมีคนขึ้นหลายค่ะ ไลฟ์สดว่าหั้นติพี่น้องก็ว่าเดะเนาะ <laughs> พ้อแข่งกับเสียงดนตรีอยู่เนาะ แต่แม่นเลาคัก อยู่ <laughs> งมซาวอีหลีเด้อค่ะ ไม่เป็นแต่เราก็ลอง เออ บ่ลองก็บ่
แล้วค่ะพี่น้อง ให้สปอนเซอร์เข้ามาเร็วเร็วเด้อ <laughs> ให้ปังปังให้ได้เงินได้คำเด้อพี่น้องเด้อ
กินเตี๋ยวบ่ ใส่ละเดี๋ยวก่อนค่อยเบิ่งก่อนบ่ค่อยได้เข้ารายการเฉพาะเพิ่นว่าสิบผู้รู้บ่เท่าผู้เคยสิบลูกเขยบ่เท่าผู้เฒ่า
เนาะ แม่นบ่คะ ขอบคุณนะคะ สะสมเวลา
นี้เนาะพี่น้องเนาะ เราไม่ไม่ใช่ว่ามืออาชีพเพิ่นว่า <laughs> ไม่ใช่ว่ามืออาชีพเนาะ
ไปถามเพิ่นแหน่ ลางเทื่อก็เพียง อ่า ให้ใส่ก็ ผิดคือว่านั่นล่ะ หาไล่หม้องลบก็ยังบ่ทันเป็น ข้าวบ่ได้หั้นจ้ะนะ คันเรากินข้าวไปนำคำสองคำก็มีแรงไวนี่ก็เป็นยาอีกแนวหนึ่งคือกันค่ะพี่น้องข้าวนี่ก็ได้เนาะ อันนี้จะใช้ได้ดี เอาบักขามก็ได้อะ แนวมันส้มส้มน่ะเนาะ แนวขบเคี้ยว มันกระตุ้นประสาทเรา เราก็จะบ่ง่วงนอน ขับรถ
ตามสบายค่ะ โอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ มื้อนี้เรียน
เอ้า ไปหยังทางนั้นบัดนี้ มือซูนไป นะ เอ้อ ยามไปตลาดตะลี ลงตลาดก็ลงเด้อข้อยก็ดาย เอ่อ ฟังเพลงนี่เพิ่นก็ฟัง ฟังลำเพิ่นก็ฟังนำอยู่ เออ ไปเด้อจ้า เสียงแทรกบ่คะ เสียงแทรกมานั่นไผ บอกแหน่เด้อ เสียงแทรกค่ะบ่
พี่น้องเป็นคือข้อยอยู่บ่ <laughs> พี่น้องเป็นคือข้อยอยู่บ่ เป็นบางมื้อสมองมันบ่แล่น พูดอะไรไม่เป็น อิหยัง อีหล่า นี่เนาะพี่น้องเนาะ เราไม่ไม่ใช่ว่ามืออาชีพเพิ่นว่า <laughs> ไม่ใช่ว่ามืออาชีพเนาะ โอ้ยเนาะ ตื่นเบิดว่าเพิ่นเป็นอิหยัง <laughs> ยังบ่รู้เรื่องรู้ราวนำอยู่ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้อง
น้องน้อเพิ่นก็มานี่ น้องที่ข้อยเว้านี่เถียงข้อยก็ถูกไหม้มาแล้วหั้นนะ โอ๊ย อิหยังอยู่หั้น เครื่องเรือนเครื่องซานจบ ข้อยคือกัน ผ้าห่มผ้าแพรเครื่องอยู่
ค่ะ ที่แวะมาส่งกำลังใจให้ยายบรรทงดาบส อยู่ผู้เดียวเว้าบ่เป็นคือเพิ่นว่า
ข้อยก็ได้พี่น้องเอ้ย ดีใจกับพี่น้องเพิ่นที่ผ่าน แต่กี้ก็บ่ได้ไลฟ์นะคะ แล้วก็ตรงที่ว่าบ่รู้ บ่ดูก็บ่เห็นแม่นบ่ล่ะ ถ้าเราบ่ทำเราก็บ่เป็นซะเลยจั่งซี้นะจ้ะ อ่า ไม่ลองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็น
ถ้าง่วง โอ๊ย บัดไหนบัดนี้ ถ้าง่วงก็ให้งีบก่อนจักคราวหรือหาผ้าเช็ดหน้ามาเช็ด แล้วก็
ขอบคุณเด้อค่ะที่บอกว่ามันซ้อน ขอบคุณเด้อค่ะที่บอกว่ามันซ้อน
ไค ถ้าเทื่อใดโชคบ่ดีรู้เมื่อ รู้เมื่อได้ตื่นขึ้นมาก็ไค มันสิบ่ได้ตื่นติน้อ ส่วนมากค่ะ อย่า ขอบคุณค่ะ
เท่าใดล่ะค่ะ โทรศัพท์เสียงซ้อนบ่
เว้าก็บ่เป็น เออ ก็เลยมันไปช้าแหน่ซั้นตั่ว ขอบคุณพี่น้องป้องปายหลายหลายค่ะ ผู้ใดเฮ็ดมาโดน บั้งข้าวหลาม อือ หม่าข้าวก็เอาถั่วหม่าใส่นำกัน บักถั่วดำเราน่ะ ถั่วดำหรือถั่วเหลืองก็ดี เสียงแทรกบ่คะ เสียงแทรกมาทางไหน บอกแหน่เด้อ เสียงแทรกค่ะบ่
เด้อ เพิ่นให้พาเส้นมาพี่น้อง เพิ่นสิพากินเส้นเด้อมื้อนี้ กินเตี๋ยวก่อนเด้อค่ะพี่น้อง กินข้าวแล้วบ่มา กินนำกันค่ะ
ซื้อมาใส่ตามตลาดที่มันขายอยู่ เออ ป้องกันตัวเรา เพิ่นสิได้เหลียวเห็นเรานำ พวก พวกที่ขับรถก็ได้เนาะ
แต่บางมื้อน่ะมิดซีรี อั่น ความเว้าความจาก็บ่มี บางมื้อก็เป็นจั่งซั้นเนาะ
ยามมื้อแลงจั่งซี้ล่ะ หลายคนก็กลับจากไร่จากนาจากรั้วจากสวน เดินทางเด้อพี่น้องเด้อ ระวังเด้อการเดินทางซุมื้อนี้
รู้จัก
เบอร์โทรบ่
มันบ่หุ่ง เอ้อ แล้วก็บ่ค่อยเหลียวเห็นกัน แล้วก็ผู้ข้ามถนนหนทางก็ระวังดีดีค่ะ เสื้อดำอย่าใส่ เพราะ ถ้ามันไหม้แล้วมันก็อันตราย โจรลักเราเทื่อหนึ่งก็บ่เท่าไฟ โจรลักสิบเทื่อบ่เท่าไฟไหม้เทื่อหนึ่งเดะพี่ ร้านอาหารข้างปั๊มน้ำมัน อยู่ที่ อ่า ทีพี เด้อพี่น้องเด้อ เข้าไปหั้นอาหารมีตามสั่ง ห่างดอกมื้อนี้ ข้อยขายของเพิ่นก็บ่ให้ข้อยขายดอก <laughs> อ่าแต่ข่อยบ่ไลฟ์สดก็จะขายของได้อยู่แต่ไลฟ์สดจั่งซี้เพิ่นบ่ให้ขายของพี่น้องเอ้ยเว้าหยังก็
ค่ะที่แวะมาส่งกำลังใจให้ยายบรรทงหน้าบท อยู่ผู้เดียวเว้าบ่เป็นคือเพิ่นว่า
เดี๋ยวเราก็ได้ลงหาดนะคะพี่น้อง จ้ะเพลงหยังน้อบัดนี้เนาะ จับขึ้นหมดเดี๋ยวข้อยก็ได้ขอบคุณค่ะคุณพี่ มาแล้วคุณพี่ข้อย ขอบคุณเพิ่นหลายๆแล้วก็ผู้ใดมาศรีเมืองใหม่ค่ะพี่น้องยามมื้อแลงขี้คร้านเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเนาะ ก็ตรงไปได้
แป๊บเดียว